99.5% ของผู้ประกอบการบ้านเราเป็น SME นะคะ ในขณะที่การจ้างงานกว่า 70% เป็นการจ้างงานจากผู้ประกอบการ SME ค่ะ และนั่นคือเหตุผลว่าทำไม SME ถึงมีบทบาทสำคัญต่อเศรษฐกิจไทยอย่างมากทีเดียว ที่ผ่านมาค่ะเฟิร์นมีโอกาสร่วมงาน How to Build Modern Business โดย BMB Capital Partners ที่มาเล่าถึงโอกาสและความท้าทายของธุรกิจ SME ไทยในช่วงเวลานี้ และนี่คือ 3 มุมมองของ 3 หนุ่ม คุณเต้ภูริศ ภิรมย์ภักดี Group CEO กลุ่มบริษัทบุญรอดเบเวอรี่และ Managing Partners BMB Capital Partners คุณหมูณัฐวุฒิพึงเจริญพงศ์อดีต SME ที่เติบโตมาเป็นสตาร์ทอัพรุ่นพี่ และนักลงทุนในสตาร์ทอัพคุณเบนซ์วรพัฒน์ชาวนานิกุล นักกลยุทธ์ผู้เชี่ยวชาญด้านการเงิน ที่มีประสบการณ์ให้คำปรึกษาธุรกิจกับบริษัทระดับโลก 1. วิกฤตคือโอกาส ในช่วงเวลาที่ประเทศไทยเผชิญกับความท้าทายทางเศรษฐกิจทั้งจากภายนอก อย่างมาตรการการขึ้นภาษีนำเข้าของสหรัฐที่อาจส่งผลกระทบต่อภาคการส่งออก และภายในอย่างเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่อาจกระทบกับการท่องเที่ยว หรือหนี้ครัวเรือนที่กระทบกับกำลังซื้อของคนไทย ซึ่งปัจจัยเหล่านี้กดดันให้เศรษฐกิจไทยปีนี้อาจขยายตัวได้ไม่ถึง 2% แต่ในภาวะที่ทุกคนเหนื่อยเหมือนกันแบบนี้ คุณหมูเชื่อว่าจะทำให้เห็นว่าธุรกิจหรือบริษัทไหนแข็งแรงกว่ากัน ซึ่งในวันนี้ธุรกิจขนาดกลางและขนาดเล็กของประเทศไทยยังมีโอกาส และศักยภาพในการเติบโตหลายด้าน โดยเฉพาะการแพทย์ สุขภาพ อาหาร เครื่องสำอาง ที่เรามีจุดแข็ง และเป็นสิ่งที่คนต่างประเทศนึกถึงเวลาพูดถึงประเทศไทย 2. Only Paranoid Survive เคล็ดลับของธุรกิจที่จะประสบความสำเร็จก็คือ Founder ต้องมีความกระหายในการทำธุรกิจ ซึ่งคุณเต้ใช้คำว่าพร้อมเขย่งแต่ไม่กระโดด ซึ่งหมายถึงความพร้อมในการพัฒนาและเติบโต แต่ไม่ทำอะไรเกินกำลัง ส่วนประโยคที่น่าจะเหมาะกับผู้ประกอบการในเวลานี้ที่สุดก็คือ Only Paranoid Survive เพราะนั่นคือลักษณะของคนที่ไม่หยุดนิ่ง ปรับตัวเร็ว และพร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงได้ในทุกช่วงเวลา 3. งบการเงินคือผลตรวจสุขภาพของธุรกิจ หนึ่งเครื่องมือที่ใช้ในการประเมินสุขภาพธุรกิจได้ดีที่สุดก็คืองบการเงิน คุณเบนเชื่อว่าแต่ละธุรกิจมีวิธีและแนวทางในการขยายกิจการแตกต่างกัน แต่ตัวเลขในงบการเงินโดยเฉพาะในส่วนของต้นทุน สามารถนำมาประเมินโอกาสในการเติบโตของธุรกิจได้อย่างดี ในขณะที่กระแสเงินสดถือเป็นส่วนสำคัญที่จะทำให้ธุรกิจเดินหน้าได้อย่างต่อเนื่อง แต่ธุรกิจจะยั่งยืนหรือไม่ก็ย่อมขึ้นกับว่าบริษัทมีธรรมาภิบาลมากน้อยแค่ไหน และนี่คือ 3 ประโยคสำคัญที่เฟิร์นเชื่อว่าจะเป็นประโยชน์อย่างมากต่อธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อม ที่กำลังก้าวข้ามผ่านความท้าทาย เพื่อเติบใหญ่ในโลกที่ไม่เหมือนเดิม วิกฤตคือโอกาส Only Paranoid Survive งบการเงินคือผลตรวจสุขภาพของธุรกิจค่ะ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดติดตาม Wealth Me Up กันไว้ด้วยนะคะ